สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องนะครับของนะครับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ มันก็จะ ต่อจากในคาบที่แล้วใช่ไหมครับคาบที่แล้วที่เราเรียนสินค้าใช่ไหมครับบริการใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้นนะครับ เราเนี่ยจะต้องใช้จ่ายอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับของนักเรียน นะครับ เราเนี่ยครับมีรายได้ใช่ไหมครับนักเรียนเรานักเรียนมีรายได้จากผู้ปกครองนะครับ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ที่เขาให้เงินเรามา ทีนี้นะครับเมื่อนักเรียนได้ เงินนะครับที่ได้รับจากผู้ปกครองมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับแบ่งครึ่งนะครับเงินก้อนนี้นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับเอาไว้จ่าย อีกครึ่งหนึ่งนะครับเอาไว้เก็บออม นะครับ สมมุติผู้ปกครองให้ตังมา20 บาทนะครับผู้ปกครองให้ตังมา20 บาทนะครับ นักเรียนนะครับก็ต้องแบ่งเงิน20 บาทนี้เอาเป็น2กองนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ เราอาจจะเอาไว้จ่าย15 บาท เก็บไว้5 บาท นักเรียนอาจจะเห็นว่านะครับเอ้ยครูก้าว เก็บวันละ5 บาท เก็บน้อยจัง เราค่อยเก็บสิ้นเดือนทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ถามว่า คิดแบบนั้นคิดได้ไหมครับ คิดได้ แต่ถามว่าพอถึงสิ้นเดือนนะครับ เอา5 บาทนะครับ คูณ20 วันเท่ากับ100ถามว่าพอสิ้นเดือนเราจะเอาเงิน100มาจากไหน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ เก็บสะสมวันละเล็กวันละน้อยนะครับ เดี๋ยวการกระทำของนักเรียนเนี่ยครับที่มันเป็นการสะสมนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วมันสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกดอกออกผลมาตามหลังนะครับ อันนี้คือความสำคัญนะครับของ การรู้จักใช้จ่ายเงินนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องในวันนี้ก็คือการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เมื่อกี้ก็ได้มีการแนะนำไปแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยครับ ไม่รู้จักวางแผนใช่ไหมครับ การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ว่าเราเนี่ยในวันหนึ่งเราต้องซื้ออะไรบ้างต้องซื้อข้าวต้องซื้อน้ำใช่ไหมครับ ถ้าเรามาโรงเรียน แล้วถ้าเราใช้จ่ายไปกับอย่างอื่นขนม หรือว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ นักเรียนอาจจะ ไม่ได้ซื้อของนะครับที่มันมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก่อนที่นักเรียนเนี่ย จะมีการใช้จ่ายนะครับซื้อของต่างๆนักเรียนนะครับจะต้องนะครับ มีการวางแผนนะครับการใช้เงินก่อนที่จะซื้อสินค้านะครับ ซื้อแต่สิ่งที่มัน จำเป็นนะครับอะไรที่มันจำเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วก็รู้จักเก็บออมเก็บวันละเล็กวันละน้อยนะครับวันละบาท2บาทก็ได้ นะครับเดี๋ยว เก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะเห็นผลของมันนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเงินเก็บนะครับยามที่เราจำเป็นที่จะต้องมีการใช้เงินนะครับเราก็สามารถเอาส่วนที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยครับ ไปใช้จ่ายนะครับในการดำเนินชีวิตของเราหรือ เพื่อแก้ปัญหาจำเป็นนั้นได้หรืออาจจะเอาเงินเก็บของเราไปช่วยพ่อแม่นะครับในเหตุจำเป็นบางอย่างได้นะครับ ทีนี้นะครับ หลักในการ ใช้จ่ายเนี่ยครับ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับว่า มันต้องใช้นะครับแต่ของที่มันจำเป็นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวขอ คั่นจังหวะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูจะพานักเรียนนะครับ มาดูนะครับ ว่า นะครับ อะไรบ้างนะครับที่ เราเนี่ยต้องใช้เงินแล้วอะไรบ้างที่เราได้มาโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน นะครับเดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะครับ สินค้าและบริการนะครับมันจะมีทั้งที่ เราได้มานะครับโดยการใช้เงินและไม่ใช้เงินนะครับ ถ้านะครับ สินค้าและบริการที่ได้มาโดยที่เราต้องใช้เงินเนี่ยนะครับ ต้องใช้เงินซื้อ นะครับ ก็มีอาหารนะครับของใช้ การบริการ นะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนที่ เราได้มาโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเราได้มาเปล่าๆนะครับก็จะได้ อย่างเช่นเป็นของรางวัลนะครับที่เราได้มาจาก การแข่งขันจากการประกวดอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นของนะครับที่เราได้รับนะครับ เป็นการตอบแทนที่เราเนี่ยทำความดี นะครับ พ่อแม่อาจจะให้หรือว่าคุณครูที่โรงเรียนอาจจะให้ นะครับหรือคนที่ เห็นการทำความดีของเราอาจจะให้นะครับแต่การทำความดีนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นเงื่อนไขว่านักเรียนทำความดีแล้วต้องได้รับรางวัลนี้มันไม่ใช่นะครับ ถ้าใครที่มีความคิดว่า ที่ฉันกำลังทำความดีอยู่ เพื่อฉันต้องการรางวัลหรือต้องการให้ใครให้รางวัล ครูอยากให้นักเรียนนะครับ เปลี่ยนความคิดนะครับ ให้เราเนี่ยทำมันออกมาจากใจนะครับ อย่าไปหวังนะครับว่าจะได้อะไรตอบแทนนะครับ เพราะถ้านักเรียนยิ่งหวังเนี่ยนักเรียนจะยิ่งไม่ได้ แต่ถ้านักเรียนไม่หวังอะไรเลยนะครับ นักเรียนจะได้มากยิ่งกว่านะครับ อันนี้ ฝากเอาไว้ให้นักเรียนคิดนิดนึงนะครับผม ถัดมานะครับ สินค้าและบริการที่ได้มานะครับ ที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ ก็คือบริการสาธารณะต่างๆนะครับ ที่รัฐจัดสรรให้ นะครับ โดยที่ เราเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะ ต้องใช้ เงินนะครับที่ ไปจัดซื้อจัดหามานะครับ ทีนี้นะครับเหมือนที่ยกตัวอย่างไปตอนแรกในการใช้จ่ายที่เหมาะสมเนี่ยครับ ถ้าสมมุตินะครับ ผู้ปกครอง นะครับ ให้ตังค์นักเรียนนะครับ มานะครับ50 บาทนะ50 บาท ใช่ไหมครับ20 20แล้วก็10นะครับ นักเรียนเนี่ยได้ตังค์มา50 บาท นักเรียนนะครับซื้อสินค้า นะ สินค้าก็คือสิ่งที่มันจับต้องได้ถูกไหมถ้าเป็นบริการเนี่ยเราซื้อไป เราใช้จ่ายไปเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับมันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับทีนี้สินค้านะครับที่นักเรียนซื้อนะครับนี้ยกตัวอย่างนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยว นะครับ20 บาท น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า5 บาท รวมแล้วนักเรียนซื้อสินค้ากี่บาทครับติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมมากครับ25 บาทถูกไหมครับ นักเรียนมีตังอยู่50 บาท ซื้อไปแล้วนะครับ25 บาท นักเรียนยังเหลือตังค์อีกกี่บาทครับติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมนะครับยังเหลือตังค์อีก25 บาทใช่ไหมครับทีนี้นักเรียนก็ต้อง แบ่งนะครับเอาไว้จ่ายค่าบริการนะครับค่ารถโดยสารอีก20 บาท รวมเป็นนักเรียนจ่ายเงินไปแล้วเท่าไหร่ครับ เยี่ยมนะครับเก่งมากนักเรียนคิดเร็วมากนะครับ45 บาทใช่ไหมครับแล้วนักเรียนยังเหลือเงินอีกกี่บาทครับ มีอยู่50จ่ายไปแล้ว45ยังเหลือตังค์อีกกี่บาทครับติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมนะครับ เหลืออีก5 บาท นะครับเก่งมากนะครับถือว่าทบทวนวิชาคณิตไปในวิชาสังคมนะครับนักเรียนก็จะเหลือเงินเก็บอีก5 บาทนะครับนักเรียนก็เห็นได้ว่าถ้าเรารู้จักใช้จ่ายแต่สิ่งของที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยครับ เราก็จะมีตังค์เหลือแต่ถ้าสมมุติว่า นักเรียนซื้อก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว5บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวไป20บาทนะครับ ซื้อน้ำเปล่าอีก5บาทซื้อไอศครีมไปอีก5บาทนะครับถ้าตามตัวเลขนี้เงินเก็บนักเรียนก็จะไม่เหลือนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ต้องดูนะครับว่า เราเนี่ยจำเป็นไหมหรือ ถามว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้จ่ายแบบนี้ทุกวันไหมมันก็อาจจะมีบางวันนะครับที่เราอยากกินมันจริงๆนะครับสัปดาห์ละวันหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็อาจจะใช้จ่ายได้นะครับแต่ก็ต้องให้มันเหมาะสมนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับหลักการใช้จ่ายที่เหมาะสมเนี่ยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่า นะครับผมซื้อแต่ของนะครับที่ จำเป็นต้องใช้นะครับโดยให้คำนึงถึง คุณภาพและราคา นะครับเราอาจจะไม่ต้อง ดูว่า เราซื้อของที่มันจำเป็นแล้วเราต้องซื้อแต่ของถูกมันไม่ใช่นักเรียนจะต้องดูทั้งคุณภาพและก็ราคา นะครับบางทีมันแพงกว่าไม่มากแต่คุณภาพมันดีกว่าใช้ได้นานกว่ามีประโยชน์กว่า นะครับมันก็คุ้มค่านะครับกับราคาที่ มันเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับถัดมาครับก็คือนะครับข้อที่2นักเรียนควรทำนะครับ บันทึกรายรับแล้วก็รายจ่ายของตนเอง นะครับเดี๋ยว ในคาบต่อไปเดี๋ยวครูจะมาสอนนะครับว่าบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองเนี่ยเราทำกันอย่างไรนะครับ ครูบอกประโยชน์มันก่อนนะครับก็คือนักเรียนก็จะได้เห็นว่า วันหนึ่งเนี่ยนักเรียน มีรายรับมีรายจ่ายอะไรบ้างแล้วก็ได้มาดูย้อนหลังว่าอันนี้จำเป็นไหมอันนี้จำเป็นหรือเปล่าไม่จำเป็นใช่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะสามารถติดตามนะครับการ ใช้จ่ายเงินของเราได้นะครับอันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับ ถัดมานะครับก็คือสิ่งของนะครับต่างๆนักเรียนเนี่ย จะต้องใช้นะครับ สิ่งของต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอย่างระมัดระวังนะครับ ถ้านะครับหากสิ่งของใดๆที่มันชำรุดแต่ยังสามารถซ่อมแซมได้นะครับนักเรียนควรทำอย่างไร1ซื้อใหม่2ซ่อมแซม เยี่ยมนะครับถ้ามันยังซ่อมแซมได้เราก็ควรนำไปซ่อมแซมนะครับเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ นะครับผมเก่งมากนะครับเก่งมาก ถัดมานะครับข้อที่4นะครับ ก็คือ นักเรียนเนี่ยจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งของรายรับนะครับไว้เป็นเงินออมของตน นะครับเพื่ออะไรก็เพื่อเวลาที่เราจำเป็นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นเราสามารถเอาเงินเก็บของเราเนี่ยออกมาใช้จ่ายได้หรือนำเงินเก็บของเราออกไปซื้อของนะครับที่เราต้องการหรือที่เราชอบได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับข้อสุดท้าย นักเรียนจะต้องมีการวางแผนนะครับในการใช้จ่าย อย่างเหมาะสมนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะให้การบ้านนักเรียนนะครับในหน้าที่ 83 นะครับแล้วก็ในหน้าที่ 84 นะครับ ครูจะให้การบ้านนักเรียนเนี่ย2หน้านะครับทีนี้เนี่ย เดี๋ยวครูเนี่ยจะช่วยนักเรียนทำนะครับ สักข้อนะครับแล้วก็ที่เหลือให้นักเรียนเนี่ยทำ แล้วก็ส่งไลน์มาที่ครูนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 83 นะครับเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะครับข้อแรกนะครับเขาบอกว่า1นะครับวางแผนการใช้จ่ายของตนเองนะครับโดยให้เหลือเงินออม ทีนี้นะครับเขาบอกว่าให้เหลือเงินออม นะเมื่อกี้ครูแนะแล้วนะครับว่าเราจะต้องใช้จ่ายอย่างไรถึงเราจะเหลือเงินออมนะครับ วันนี้ ฉันได้เงินมาโรงเรียน30 บาท ฉันวางแผนในการใช้จ่ายเงินไว้ ดังนี้นักเรียนวางแผนไว้อย่างไรจะซื้อข้าวซื้อน้ำจ่ายค่ารถถ้าไม่จ่ายค่ารถก็ดีมีเงินเก็บ มีเงินเหลือนะครับดังนี้ข้อนี้นักเรียนลอง วางแผนดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในข้อ2ด้านล่างนะครับ ขีดถูกหน้าข้อความนะครับที่ เป็นการใช้จ่ายที่เหมาะสมและนะครับ ให้นักเรียนกากบาทหน้าข้อความที่เป็นการใช้จ่ายไม่เหมาะสม ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่ายืมเงินเพื่อนไปซื้อของเล่นเหมาะสมไหมเหมาะสมไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสม ใช่ไหมครับ ไม่เหมาะสม ข้อที่2นะครับหยอดเงินใส่กระปุกออมสินทุกๆวันเหมาะสมไหมครับ เก่งมาก เหมาะสมนะครับ เยี่ยมนะครับเยี่ยมเยี่ยมทีนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเหลือนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ นะครับในข้อ1แล้วก็ ข้อ2ใหญ่3 4 5 6ย่อยด้านล่างนะครับแล้วก็หน้าที่84นะครับนักเรียน อย่าลืมทำนะครับ อันนี้ถือว่าครูทำกับนักเรียนเพื่อเป็นการชิมลางนะครับเรามาลองทำกัน นะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนก็จะยังมีใบงานนะครับใบงานจะเป็นของสัปดาห์ที่10นะครับจะเป็นใบงานตัวนี้เดี๋ยวใบงานตัวนี้นะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับกับสัปดาห์ที่9นะครับเดี๋ยวครูประจำชั้นของนักเรียนนะครับจะเป็นคน ส่งนะครับไฟล์ใบงานตัวนี้ไปให้นักเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับให้ผู้ปกครองนะครับ ยังมีนักเรียนบางคนนะครับที่ลืมให้ผู้ปกครองนะครับแสดงความคิดเห็นนะครับอย่าลืมให้ผู้ปกครองแสดงความคิดเห็นแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมานะครับที่ไลน์ของครูนะครับตาม QR code ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอฝากอีกนิดนะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ ก็ยังเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับระมัดระวังนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับ สวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ ผม ล้างมือบ่อยๆนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ ปลอดภัยนะครับ ห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ